นี้เป็นการไลฟ์สดนะครับ ผ่านโดรนนะครับแบบเรียลไทม์ มาดูธงชาติของพี่กัปตันที่ประดับไว้แบบ กำลังโบกสะบัดนะ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับก็เลยไลฟ์ให้น้องๆได้ดูกันนะครับ เสียงชัดเจนไหมครับท่านที่รับชมอยู่
นี้เป็นการไลฟ์สดนะครับ ผ่านโดรนนะครับแบบเรีย
คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์กันได้นะครับอันนี้เป็นธงขนาด ฝั่งด้านซ้ายของจอก็ประมาณขนาดสองเมตรคูณสามเมตรนะครับ เป็นธงชาติขนาดใหญ่ครับกับเสาธงไม้ไผ่ครับที่พี่กัปตันทำไว้นะครับ อีกผืนหนึ่งก็จะเป็นผืนเล็กนะครับ ตอนนี้เราใช้โดรนนะครับ ใช้กล้องจากโดรน ยิงแบบสดๆให้น้องๆได้ดูกันนะครับ อยากดูมุมไหนนะครับแชท หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะลองเอาโดรนขึ้นบินนะ ลองเอาโดรนขึ้นบินให้น้องๆได้ดูกันนะ
Home point updated.
นี่เป็นการบินแบบเรียลไทม์สดๆนะครับ ให้น้องๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะครับ แต่ลมค่อนข้างแรงครับ ตอนนี้ อันนี้บินออกจากตัวบ้านแล้ว ขยับเข้าไปใกล้ให้ น้องๆได้ดูนะครับ สูงนิดนึงเดี๋ยวขยับเข้าไป ชัดไหมครับภาพชัดเจนไหมครับ จะดูที่ยึดธงนะครับ ใช้เป็นตะปูนะครับ ใช้เป็นตะปูยึดกับห่วง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆให้ดู นี่คือปลายเสาธงนะครับ เห็นไหมครับเราใช้ตะปูยึดทำเป็นห่วงเอาไว้งั้นนะ ถอยห่างมานิดนึงกลัวโดนไปชนกับเสาธงนะครับ พี่กัปตันก็จะมาชักเล่นครับตอนเลิกเรียนหรือตอนก่อนไปโรงเรียนนะครับ นี่กำลังโบกสะบัดอย่างสวยงามครับสีสันยังสดใสนะครับ สียังไม่ซีดเยอะนะครับ น่าจะประดับได้ประมาณยังไม่ถึงเดือนนะครับยังไม่ถึงเดือน เดี๋ยวหันมาดูธงฝั่งผืนเล็กบ้างนะครับ บินต่ำมัน นี่ธงผืนเล็กนะครับ นี่จะเป็นผืนเล็ก พ่นหัวสีแดงไว้ให้เห็นสัญลักษณ์ด้านบนนะครับ ประดับไว้ใกล้กันนะครับ ไว้ข้างๆตัวบ้านนะครับ ก็จะเก่าครับผืนนี้ค่อนข้างเก่าแล้วเพราะใช้ผืนเก่าที่พี่กัปตันซื้อไว้นานนะครับ ลมค่อนข้างแรงครับ <laughs> โดนไม่รู้จะต้านแรงลมได้ไหม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์กันนะอยากเห็นมุมไหนหรืออยากให้ทำอะไรนะครับ อยากให้พี่กัปตันทำ คอนเทนต์แบบไหนหรืออยากให้ ไปถ่ายที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นี่ลมค่อนข้างแรงครับ สีสันสดใสสวยงามครับในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ เป็นไม้ไผ่ไม่รู้ชนิดมันนะครับแต่ว่าค่อนข้างแข็งแรงเป็นไม้ที่มีขนาดค่อนข้างหนักครับ ดูมุมสูงกันนิดนึง นี่ดูมุม top แบบ top view กันบ้างนะ ชัดเจนไหมครับ นี่โบกสะบัดสวยงามผืนเบ้อเร่อนะครับ หันมาดูธงเล็กนะครับ ก็อยู่ใกล้กันนะครับแต่มีระยะห่างกันค่อนข้างเยอะ สวยงามครับ แต่ถ้า ทำสูงกว่านี้ ไม้ไผ่ ที่มีขนาดความสูง เยอะกว่านี้ก็หายากนิดนึงครับ ในบ้าน โอ้ลมพัดค่อนข้างแรง สวยงามมาก เดี๋ยววันนี้ก็จะคงจะมาแล้วครับพี่กัปตันเดี๋ยวตอนเย็นจะไปรับนะครับ โดรนที่ใช้ถ่ายทำก็เป็นโดรน ดี เจ ไอ รุ่น มินิ มินิ สอง เอส อี นะครับ โอเคลมพัดค่อนข้างแรงครับ โดดเข้ามา เป็นตัวเล็กนะ ลมค่อนข้างแรง ได้ยินเสียงโดรนไหมครับเสียงโดรนค่อนข้างดังนิดนึง ครับเอาไว้
Make sure landing area is safe before landing. Landing.
โอเคนะครับ โดรนทำงานหนักเลย ตอนนี้เราจอดโดรนแล้วนะครับ อันนี้ก็ให้ตั้งโดรนไว้เป็นกล้องไลฟ์สดต่อครับ แบตบินได้ประมาณ สามสิบนาทีเนี่ย วันก็ไลฟ์ไปครั้งหนึ่ง จะเป็นอีกแพลตฟอร์มก็คือ Facebook นะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ชื่นชอบการไลฟ์สดลักษณะนี้นะครับ ฝากน้องๆกด ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กันหน่อยนะครับหรือคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างก็จะไปบินไลฟ์สดสถานที่อื่นบ้างครับแต่ตอนนี้เดี๋ยว หาเวลาว่างก่อน ก็ดูธงชาติโบกสะบัดไปเรื่อยครับจนกว่าแบตของโดรนจะหมดนะครับ ใช้โดรนนะครับ ใช้โดรนถ่ายครับ มาช้าครับไม่เป็นไรครับ ตอนนี้กัปตันก็กำลังกลับมาครับประมาณบ่ายสาม บ่ายสามโมง ก็จะไปรับนะครับ สวยงามมากครับขอบคุณครับที่ชื่นชมนะครับ ขอบคุณน้อง ดับเบิลยู พี Gaming ครับเมื่อวานก็คอมเมนต์เยอะเลยขอบคุณนะครับ คุณภาพของภาพก็ประมาณ ระดับไฮเดฟนะครับ ของโดรนตัวนี้นะครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ ธงเล็กก็โบกสะบัดธงใหญ่ก็โบกสะบัด ขนาดพื้นเล็กนะครับเห็นไหมเสาธงไม้ไผ่ที่ที่อยู่ด้านหน้าของธงพื้นใหญ่นะครับ ยังเอ็นเอียงนะครับ ต้านแรงลมไม่อยู่ ส่วนเสาใหญ่ก็เอาอยู่ครับเพราะว่าเป็นไม้ไผ่ที่ค่อนข้าง ใหญ่แล้วก็อะไรนะมันมีความเหนียว เป็นไม้ไผ่ตันนะครับ ลมพัดแรงก็ไม่ไม่โยกเยอะ ไม่โยกคอนเยอะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่องพี่กัปตันนะครับ ขอเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นค่าขนมให้น้องไปโรงเรียนนะ เดี๋ยวน้องโตขึ้นก็คงทำต่อเองจากพ่อแล้วนะ ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับทุกวันนี้หารายได้ผ่านช่องทางออนไลน์ครับ ลมพัดแรงละ บรรยากาศดีครับวันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับไม่เหมือนเมื่อวานไม่มีลม ทีนี้แบตโดรนก็เหลือประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะไลฟ์จนกว่า แบตโดรนจะหมดนะครับ แบตก้อนหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณ สามสิบนาทีนะครับ เพราะเราซื้อกันแบบชุดเป็น ไม่ใช่ชุด combo เป็นชุดเล็ก ถ้า combo เขาจะให้แบตมาสามก้อนนะครับ ก็จะถ้าสามก้อนก็ ไลฟ์ได้เป็นชั่วโมงอยู่นะครับ แล้วก็บินได้ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งนะ ก็จะไลฟ์ในลักษณะนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะ ออกนอกสถานที่เดี๋ยวเขาจะไลฟ์ให้น้องๆดูนะครับ ส่วนปุ่มกด Subscribe นะครับก็จะอยู่ด้านขวาล่างของจอนะครับ เอาเมาส์ชี้ไปที่รูปภาพของช่องนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า Srinet Family แล้วก็ข้างล่างจะเป็น Subscribe นะครับก็ ฝาก กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ อากาศดีสดใสนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวคงไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะครับพอดีแบตของโดรนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ขอบคุณนะครับทุกการรับชมครับ สำหรับการถ่ายทอดสดผ่านโดรนวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับรับชมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ